โอเค ได้ยินเสียง teacher เนาะ วันนี้นะคะ วิชาสังคม มันเนื้อหาไม่เยอะมากนะคะ แต่ว่า teacher จะสอนตัวเนื้อหาก่อนเนาะสัก 2-3 หน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำใบงานด้วยกันนะคะ วิชาสังคมวันนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรมไทยนะคะ วัฒนธรรมไทยคืออะไร มันก็คือสิ่งที่ทำให้ คนเรานะคะเป็นแบบอย่างแบบแผนในการดำเนินชีวิตนั่นเอง ซึ่งไอตัววัฒนธรรมไทยเนี่ยนะคะมันคือสิ่งที่ทำให้ความเป็นมนุษย์เนี่ยของเรานะคะมีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปมากๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบกับการดำเนินชีวิตประจำวันของเราพอสมควรนะคะ วัฒนธรรมไทยเนี่ยมันก็มีมาตั้งแต่อดีตเนาะมันไม่ได้เพิ่งมีมาตั้งแต่ปัจจุบันนะคะ มันมีการสั่งสมมาเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่อดีตเลยไล่ยาวมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเมื่อเวลาผ่านมาผ่านมาผ่านมาเรื่อยๆนะคะ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าวัฒนธรรมเหล่านั้นเนี่ยคนเรายังมีความยึดถือหรือว่าสืบต่อกันมาหรือเปล่านะคะ วัฒนธรรมบางอย่างเนี่ยณปัจจุบันเราก็ยังคงทำอยู่ แต่บางอย่างเนี่ยมันก็หายไปแล้วตามกาลเวลาที่ผ่านมานะคะ ซึ่งวัฒนธรรมไทยเนี่ยถ้าเราแบ่งอันนี้คือที่จะแบ่งตามหนังสือเรียนเลยเนาะถ้าเราแบ่งนะคะมันก็จะได้หลักๆเนี่ยอยู่ 4 แบบด้วยกันนะคะ แบบที่ 1 ก็คือ วัฒนธรรมทางภาษา แน่นอนค่ะว่าประเทศไทยเราหรือว่าคนไทยเราเนี่ยมีภาษาเป็นของตัวเองนะคะ ก็คือภาษาไทย ถึงแม้ว่าภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้นะคะ หรือว่า คนสุพรรณบุรีพวกนี้ เขาจะมีการพูดภาษาไทยที่สำเนียงแตกต่างกันออกไป แต่ว่ามันก็สามารถที่จะสื่อสารกันรู้เรื่องนะคะ ก็อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมทางภาษา ไม่ได้ มีเฉพาะภาษาที่ใช้ในการพูดเท่านั้น ภาษาเขียนก็ด้วยนะคะ พวกตัวหนังสือ พวกหนังสือต่างๆ วรรณคดีต่างๆนะคะ พวกนี้ก็จัดเป็นวัฒนธรรมทางภาษาเหมือนกันนะคะ ส่วนวัฒนธรรมทางวัตถุก็คือสิ่งที่เราจับต้องได้เนาะ มันคือสิ่งที่เราจับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นโบราณสถานนะคะ เป็น วัตถุหรือว่าเป็นพวกอะไรเดียพวกผ้าไหมไทย โอ่งมังกรพวกนี้เป็นวัตถุอะไรก็ตามที่มันเป็นวัตถุที่เกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้าน วัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะ รวมไปถึงอาหารด้วยนะคะ ก็จัดอยู่ในกลุ่มของวัฒนธรรมทางวัตถุนั่นเองนะคะ วัฒนธรรมทางจิตใจ อันนี้เนี่ยเป็นในเรื่องของความเชื่อนะคะ เป็นในเรื่องของความเชื่อความคิดนะคะ การนับถือ ต่างๆยกตัวอย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ทางภาคอีสานเนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อในเรื่องของพญานาค ถูกต้องไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรมทางด้านจิตใจเนาะ หรือทางภาคใต้นะคะ เขาก็จะมีความเชื่อในเรื่องของผีฟ้า ผีตาโขนอะไรพวกนี้เนาะหรือแม้กระทั่งผีบรรพบุรุษนะคะก็จะเป็นในเรื่องของทางด้านจิตใจเป็นความเชื่อนะคะไม่ได้บอกว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริงมันเป็นความเชื่อเนาะก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะสุดท้ายคือวัฒนธรรมทางขนบธรรมเนียมประเพณีอันนี้ก็เป็นในเรื่องของประเพณีต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นในประเทศไทยหรือตามภาคต่างๆเอาง่ายๆเลยประเพณีที่เพิ่งผ่านมาล่าสุดเลยนะคะก็คือประเพณีการตักบาตรเทโวบางคนอาจจะมีโอกาสได้ไปตักบาตรนะคะประเพณีวันออกพรรษาซึ่งในแต่ละภาคเนี่ยก็จะมีการจัดงานประเพณีต่างๆเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างในเช่นทางภาคใต้นะคะทางภาคใต้เนี่ยเขาก็จะมีประเพณีที่เรียกว่า เรือไฟนะคะการแข่งสือเรือไฟนะคะก็คือเป็นประเพณีหนึ่งนะคะในการที่จะเคารพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือว่าเคารพบรรพบุรุษนะคะนั่นเองหรือถ้าอย่างทางภาคกลางนะคะก็จะมีประเพณีที่เขาเรียกว่า แรกนาขวัญอะไรแบบนี้นะคะที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของคนเรานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ยมันส่งผลกับชีวิตของเรายังไงบ้างอันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของพุทธศาสนานะคะคนไทยหลายคนเรียกว่าประมาณ 80% 70-80% ของประเทศเลยที่นับถือพุทธศาสนานะคะหรือว่าศาสนาพุทธนั่นเองทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับเรานะคะไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญในด้านพุทธศาสนานะคะหรือการที่มีพระมีวัดเป็นที่พึ่งทางใจเนาะต่อมาในเรื่องของมารยาทไทยนะคะ มารยาทไทยเนี่ยมีหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการเคารพนะคะเคารพคนที่ น่าเคารพนะคะเคารพผู้หลักผู้ใหญ่นะคะการไปลามาไหว้นะคะการทักทายกันด้วยการสวัสดีนะคะหรือการยิ้มให้กันการมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่พวกนี้นะคะจะจัดเป็นมารยาทไทยทั้งหมดเลยนะคะภาษาไทยเมื่อกี้ที่เชื่อพูดไปแล้วเนาะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีภาษาเป็นของตัวเองนะคะดังนั้นเราก็จะใช้ภาษาไทยในชีวิตประจำวันของเราในทุกๆวันเลยนะคะอาชีพเกษตรกรรมก็เหมือนกันเป็นอาชีพที่อยู่คู่กับคนไทยมานานมากแล้วก็เป็นอาชีพที่ คนไทยมากกว่าครึ่งนะคะดำรงอาชีพนี้อยู่นะคะก็คือในเรื่องของการทำสวนทำไร่ทำนานะคะก็เป็นอาชีพเกษตรกรรมทั้งหมดเนาะรวมไปถึงปศุสัตว์ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่การทำฟาร์มสัตว์นะคะหรือศิลปกรรมแขนงต่างๆนะคะเมื่อเรามีวัฒนธรรมเป็นของตัวเองวัฒนธรรมเหล่านี้นะคะก็จะส่งผลให้เกิดศิลปกรรมในแขนงต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สถาปัตยกรรมไทยนะคะในเรื่องของผ้าไทย หรือในเรื่องของศิลปกรรมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นในด้านการวาดรูปการปั้นทั้งหมดเลยนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับในตัวของวัฒนธรรมไทยเนาะก็จะเป็นตัวที่ทำให้ เมืองไทยของเราเนี่ยมีศิลปะในด้านต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ โอเคเนื้อหาเรามีแค่นี้มีแค่นี้จริงๆง่ายมากนะคะทีนี้เรามาดูในตัวใบงานของเราบ้างนะคะใครที่ยังไม่มีใบงานอยู่กับตัวเองก็ไปหยิบมาเลยนะคะ teacher จะไม่ได้รอขนาดนั้นเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะคะถ้าเกิดว่าใครช้า แล้ว teacher ไม่รอหนูก็ไปเปิดวิดีโอย้อนหลังเอาเนาะทีนี้มาดูตัวเนื้องานของเรานะคะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยจำแนกประเภทวัฒนธรรมนะคะวัฒนธรรมเนี่ยพวกนี้นะคะมีอยู่ทั้งหมด12วัฒนธรรมเอาไปใส่ในประเภทต่างๆให้ถูกต้องนะคะอ่ะ teacher ทวนอีกหนึ่งรอบเนาะวัฒนธรรมทางภาษาก็คือเกี่ยวข้องกับภาษาไทยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพูดนะคะวรรณคดีวรรณกรรมทุกอย่างที่ใช้ภาษาจะเป็นวัฒนธรรมทางภาษาทั้งหมดเลย วัฒนธรรมทางวัตถุก็คือสิ่งของที่เราจับต้องได้เป็นวัตถุเป็นสิ่งของเป็นอาหารได้หมดเลยจะเป็นวัฒนธรรมทางวัตถุนะคะวัฒนธรรมทางจิตใจคือความคิดความเชื่อ นะคะความคิดความเชื่อการนับถือนะคะพวกนี้เนี่ยเป็นวัฒนธรรมทางจิตใจ ส่วนวัฒนธรรมทางขนบธรรมเนียมนะคะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ประเพณีนะคะขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆนะคะอ่ะเดี๋ยว teacher ยกตัวอย่างมันมี12ข้อมันมีทั้งหมด12ข้อเนาะ teacher จะช่วยสัก ครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งอ่ะ6ข้อแต่ว่าให้หนูเลือก ให้หนูเลือกว่าจะให้ teacher ช่วยอันไหน teacher ช่วยทั้งหมด6วัฒนธรรมนะคะจะช่วยจำแนกทั้งหมด6วัฒนธรรมแล้วก็อีก6วัฒนธรรมเนี่ยเดี๋ยวให้หนูไปจำแนกเอาเองอ่ะอันแรกเอาอะไรดีคะ หรือจะให้ teacher เลือก หนูจะเป็นคนเลือกหรือจะให้ teacher เลือก
หนูเลือกกันดีกว่าครับครู
หนูจะเลือกเองใช่ไหมอ่ะหนูจะเลือกเองงั้นเอาอันแรกมาเลยอย่าช้านะคะถ้าช้า teacher จะเลือกเองนะอ่ะอันแรกเอาอันไหนดีคะ
ความ ลายสือไทยครับครู
ลายสื่อไทยคำนี้ใช่ไหมคำนี้ใช่ไหมลายสื่อไทยนะคะถ้าเราพูดให้เข้าใจชัดเจนมันก็คือตัวหนังสือภาษาไทย โอเคไหมลายสื่อไทยก็คือตัวหนังสือหรือว่าตัวอักษรไทยนั่นเองหนูคิดว่าตัวอักษรไทยเนี่ยจัดอยู่ในวัฒนธรรมไหนภาษาวัตถุจิตใจหรือขนบธรรมเนียม
ครับ ภาษาครับ
ภาษาเก่งมากค่ะเขียนไปเลยลาย สื่อ ไทย อ่ะคนอื่นบ้างคนอื่นบ้างอ่ะเอาอันไหนดีอันนี้ใช้แล้วเราติ๊กทิ้งไปนะคะอ่ะคนอื่นบ้างอ่ะอยากให้ teacher ใช้คำว่าอะไรอีก แป๊บหนึ่งนะคะ
หนูคิดออกกับครู
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะพอดี เน็ตมันกระตุกนิดนึงนะคะ อ่ะโอเค ไหนอยากได้อันไหนอีกอยากได้อันไหนอีกคะ ลายสื่อไทยไปแล้วเอาอะไรอีก
หนูขอได้ไหมครู
อ่ะว่ามา
เครื่องถม
ไหนนะ เครื่องถมเครื่องถมใช่ไหมคะคำว่าเครื่องถ้าพูดถึงคำว่าเครื่องใน4อันเนี้ยหนูคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรมากที่สุด
วัตถุครับ
ถูกต้องค่ะมันคือวัตถุอันไหนที่เราไม่รู้อ่ะเราลองใช้ sense นะคะหรือไม่เราก็ใช้อินเทอร์เน็ตให้มันเป็นประโยชน์เนาะ search หาได้เลยว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เครื่องถมเป็นวัฒนธรรมทางวัตถุอ่ะคนอื่นมีใครอยากรู้คำไหนอีกไหม teacher ไม่อยากให้แบบว่าโฟกเป็นแกนนำอยู่คนเดียวอ่ะ teacher อยากให้คนอื่นบ้างอยากได้คำไหนบ้างไหมที่จะให้ teacher ช่วย
โอ่งมังกร
โอ่งมังกรเอาโอ่งมังกรมีใครรู้จักโอ่งมังกรไหม
หนูครับ
โอ่งมังกรเป็นไง
รู้จักครู
รู้จัก
มันเป็นโอ่งจะมีลายเหรอครู
อ้าวก็รู้จักดิแล้วทำไมถึงได้ถามคำนี้กับ
อืม
teacher อ่ะ
ให้ครูเล่นลืมครู
อ่ะพูดมาแล้วเพราะงั้น teacher เอาคำนี้แหละโอ่งมังกรเป็นวัฒนธรรมทางไหนลูก
ทางวัตถุครับ
ถูกต้องค่ะโอ่งมังกรเป็นวัฒนธรรมทางวัตถุ
บอกหัวโกงอ่ะ
เพราะว่าโอ่งมังกรคือวัตถุใช่ไหมมันคือโอ่งหรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าตุ่มใส่น้ำก็ได้นะคะแต่ว่าเขาแค่มีลักษณะที่เป็นงานปั้นเนาะแล้วก็แกะสลักลวดลายมังกรนะคะก็เลยทำให้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน อ่ะต่ออีก3อันเอาอะไรดีเอาคำว่าอะไรดี
บุญบั้งไฟอ่ะครู
บุญบั้งไฟไม่เคยได้ยินคำนี้จริงหรอ
โอ้แบงค์
ไม่
บุญบั้งไฟ
มันง่ายๆ
เอามีใครเคยได้ยินคำนี้ไหมบุญบั้งไฟคืออะไรมีใครรู้ไหม
หนูไม่รู้
รู้ครับ
บุญบั้งไฟนะคะเป็นกิจกรรมที่ เป็นประเพณีละกันเป็นประเพณีที่ชาวอีสานนะคะชาวอีสานโดยเฉพาะบริเวณริมแม่น้ำโขงเนาะเขาจะมีการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะเป็นบุญบั้งไฟหรือว่าเป็นการจุด
ไม่กินไม่ออก
ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายก็คือเหมือนจุดพลุนะคะเหมือนจุดพลุแต่ก็เป็นพลุไม่ได้เป็นพลุสีๆแบบที่เราเห็นกันนะมันจะเป็นพลุแบบพลุไฟนะคะเป็นพลุไฟเนาะจุดขึ้นไปข้างบนนะคะแสดงสัญลักษณ์แสดงแทนเป็นตัวแทนของพญานาคพ่นไฟประมาณนั้นเนาะประมาณนั้นนะคะก็เขาเรียกว่าเป็นประเพณีบุญบั้งไฟนะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วงออกพรรษาของทางภาคอีสานดังนั้นเมื่อมันเป็นประเพณีหนูคิดว่ามันถูกจัดอยู่ในวัฒนธรรมประเภทไหน
วัฒนธรรมทาง
นักเรียน
ขนบธรรมเนียมครับ
ถูกต้องค่ะเมื่อมันเป็นประเพณีมันก็จะอยู่ในวัฒนธรรมทางขนบธรรมเนียมประเพณีนั่นเองเขียนไปเลยบุญ
อันไม่บอกแล้วเราที่แล้วครู
บั้งไฟ สี่ละเหลืออีกสองคำเอาคำไหนดี
อย่างอีกสองคำเหรอครับ
ทำขวัญข้าว
อะไรนะ
ทำขวัญข้าวครู
ทำขวัญข้าวประเพณีทำขวัญข้าวนะคะอันนี้เนี่ยเราจะพบเห็นได้บ่อยในโซนของภาคกลางนะคะซึ่งประเพณีเนี้ยนะคะเป็นประเพณีที่จะทำในช่วงที่จะเก็บเกี่ยวข้าวนะคะของภาคกลางนั่นเองนะคะซึ่ง เป็นประเพณีที่ชาวนาเขาใช้กันนะคะในการทำขวัญข้าวเพื่อเหมือนปลอบประโลมข้าวก่อนที่จะเก็บเกี่ยวข้าวมานะคะเมื่อมันเป็นประเพณีมันถูกจัดอยู่ในกลุ่ม
ขนบธรรมเนียมครับ
ถูกต้องค่ะมันก็จะอยู่ในขนบธรรมเนียมนั่นเอง เหลืออีกหนึ่งอันเหลือโควต้าอีกหนึ่งอันเอาคำว่าอะไรดีคะ
อืม
ไหลเรือไฟค่ะ
คำว่าไหลเรือไฟ teacher เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เองนะคะคำว่าไหลเรือไฟนะคะเป็นประเพณีที่จะเกิดใน
สุดยอดเลยอะ
น่าจะเป็น teacher ไม่แน่ใจนะว่าเป็นภาคใต้หรือว่าภาคอีสานอันนี้ teacher ไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่า
ภาคใต้ครูพ่อ
คุณว่าจะเป็นภาคใต้นะคะคุณว่าจะเป็นภาคใต้
เขา
teacher ไม่แน่ใจนะระหว่างภาคใต้กับภาคอีสานนะคะก็คือเป็นประเพณี จะพูดยังไงดี
เขาล่องเรือใช่ไหมครู
หนูเคยทำโครงแบบโครงเรือไหมคะโครงเรือแบบใช้ไม้มาทำโครง
เคย
อันเนี้ยก็จะเป็นวิธีการประเพณีของเขาเนาะเขาก็จะใช้ตัวไม้นะคะไม้ที่มันสามารถจุดไฟได้เนาะใช้ไม้เนี่ยมาทำเป็นโครงรูปเรือ มาทำเป็นโครงรูปเรือเสร็จแล้วก็จุดไฟใช่เสร็จแล้วเขาก็จะจุดไฟแล้วก็เอาไปลอยน้ำจุดไฟแล้วไปลอยน้ำด้วยนะจุดไฟแล้วก็เอาไปลอยน้ำทำให้เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยไฟมันก็จะไหม้ไอตัวไม้ใช่ไหมคะที่มันสามารถติดไฟได้เนาะมันก็จะไหม้ตัวไม้เนี่ยแล้วก็ขึ้นเป็นรูปร่างของเรือขึ้นมานะคะมันเป็นประเพณีเป็นงานแข่งขันมันเป็นการแข่งขันเลยว่าแบบใครทำได้สวยคนนั้นก็ชนะใครทำได้ยิ่งใหญ่คนนั้นก็ชนะนะคะซึ่งประเพณีนี้ก็จะคล้ายๆกับบุญบั้งไฟตรงที่ว่าเขาจะจัดกิจกรรมเนี้ยนะคะประกวดไหลเรือไฟหรือว่าประเพณีไหลเรือไฟเนี่ยตอนช่วงออกพรรษาเหมือนกันนะคะ
ติดไฟเหรอครู ไม่เอา สร้างแค่เพราะหนูเคยเห็นครู
teacher กลับมาเป็นคำถามเมื่อมันเป็นประเพณี เขาจัดอยู่ในกลุ่มไหนคะ
วัฒนธรรมคน
ถูกต้องค่ะ
ธรรมเนียมครู
อยู่ในขนบธรรมเนียมนั่นเองไหล เรือ ไฟ 6คำครบแล้วนะคะ6คำครบแล้วก็จะเหลือความอ่อนน้อมถ่อมตนวรรณคดีไทยผ้าไหมมัดหมี่ความมีน้ำใจศาสตร์เดือน10นะคะความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เหลืออีก6ตัวหนูก็ไปจำแนกเอาเนาะว่า6ตัวนี้อยู่ในกลุ่มไหนบ้างนะคะ teacher ทวนให้อีกหนึ่งรอบเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ วัฒนธรรมทางภาษาเนี่ยก็คือวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับภาษาไทยไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นคำพูดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้ภาษาไทยจัดเป็นวัฒนธรรมทางภาษา ส่วนวัฒนธรรมทางวัตถุก็คือสิ่งที่เราจับต้องได้เป็นวัตถุเป็นสิ่งของนะคะพวกนี้เนี่ยจัดเป็นวัฒนธรรมที่จับต้องได้ส่วนวัฒนธรรมทางจิตใจอันนี้คือจับต้องไม่ได้ไม่ใช่ภาษาแล้วก็ไม่ใช่ขนบธรรมเนียมนะคะเป็นในเรื่องของความคิดความเชื่อจิตใจอารมณ์ความรู้สึกนะคะจะอยู่ในวัฒนธรรมทางจิตใจทั้งหมดเลยนะคะรวมไปถึงมารยาทต่างๆด้วยนะคะและสุดท้ายวัฒนธรรมทางขนบธรรมเนียมประเพณีอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของประเพณีต่างๆขนบธรรมเนียมต่างๆของคนไทยนะคะก็จะจัดอยู่ในกลุ่มนี้โอเคมีใครมีคำถามไหม teacher ขอเป็นคำถามที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับไอ้เจ้า6ตัวนี้นะคะ ไม่เกี่ยวข้องกับเจ้า6ตัวนี้นะเพราะว่า6ตัวนี้ teacher ไม่ช่วยแล้วให้หนูไปทำเอาเองนะคะ อ่ะในมีใครมีคำถามไหมคะเกี่ยวกับวิชาสังคม มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีอ่ะงั้นถ้าไม่มีนะคะถ้าไม่มีงั้นเดี๋ยว teacher มีคำถามบ้างนะคะ